ทุกคนมาช่วยพี่ณีลุ้นหน่อยนะคะ ว่าจะไปรอดไหมคะ อันนี้ปองที่สองนะคะ อันนี้ปองที่สองนะคะ โอ้ย โอ้ยกลัว เมื่อกี้ถ่ายอันแรกนะคะ ถ่ายอันแรก พี่ณีเกือบแย่นะคะ แต่ว่าวิดีโอไม่ติดนะคะ เพราะมือไปโดนอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ สะพานที่สองนะคะ ดูนะคะ ทุกคน ดูความสูงนะคะ อุตส่าห์ให้คนผ่านไปตั้งสามรอบนะคะ ฝ่าเรา จะมานะ ยังมีคนเดินตามมาอีกนะคะ เรา ดูความน่ากลัวนะคะ ทุกคน ตามพี่ณีนะคะ ช่วยพี่ณีลุ้นหน่อยนะคะ ป๋าเหล่เดินอยู่ข้างหน้า ป๋าเหล่เพิ่งจะผ่าหัวใจได้ครั้งที่สาม ดูความสูงของเขานะคะ ทุกคน ป้าเหล่รอดแล้วนะคะ ทุกคน ป้าเหล่รอดแล้วนะคะ อันนี้ สะพานที่สองนะคะ ที่ เราผ่านนะคะ เอ้ย โอ้ย มอยเปอร์กันเลยพ่อเมีย โอ้ย กลัวน้อย กลัวน้อยฝันแรกนะคะ ทุกคน ตาม โอ้ ย อย่า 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 ตามนะ ตามไปสะพานที่สองนะคะ โอ้โห ละหน้ามืด หน้ามืดนะคะทุกคน ดีนะคะ ได้นอนพักหน่อยนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆ นะคะ <laughs> นี่ก็อีกหนึ่งวันนะคะ ของการเดินเขาของพี่ณีนะคะ